สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบ่งออกเป็นกี่ประเภทวิชา ย้ำใหม่อีกรอบนะครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบ่งออกเป็นกี่ประเภทวิชา มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวเลือกด้วยกัน กอไก่ เจ็ด ประเภทวิชา ขอไข่ เก้า ประเภทวิชา คอควาย สิบ ประเภทวิชา งองู สิบเอ็ด ประเภทวิชา จอจาน สิบสอง ประเภทวิชา ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่านในส่วนของหลักสูตร ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ซึ่งเป็นของปีล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ จึงจะได้ข้อมูลนะครับนำมาตอบคำถามในข้อนี้ได้อย่างถูกต้องโดยที่ท่านไม่ต้องเดานะครับ ก็เข้าไปยังเว็บไซต์ของสำนักมาตรนะครับ แล้วก็ไปดูในเมนูคำสั่งที่มีชื่อว่าหลักสูตร ปวส นะครับ ก็จะมีหลักสูตรที่เรียงรายกันมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงปีล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวเลือกตอบที่เรามีมาให้จะต้องมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงตัวเลือกเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นข้อไหนก็มาฟังเฉลยกันเลยนะครับ ทุกท่านจะต้องเลือกคำตอบในข้อนี้ว่าข้ององูครับ สิบเอ็ด ประเภทวิชานะครับ คือโจทย์คำถามเนี่ยเขาถามว่าไอ้หลักสูตร ปวช ปวส หกสาม เนี่ยมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทวิชานะครับ เขาถามว่าประเภทวิชานะนะครับ เขาไม่ได้ถามสาขาวิชาหรือถามว่าหลักสูตรมันเป็นปีไหนนะครับ คือโจทย์เนี่ยบอกมาชัดเจนว่าหลักสูตร ปวส หกสาม เนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ประเภทวิชานะครับ ท่านก็ต้องไปหาจำนวนตัวเลขของประเภทวิชา ซึ่งผมก็เฉลยให้ท่านได้ฟังว่ามันก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทวิชานั่นเองนะครับ ก็คือต้องตอบงองู รู้ได้ยังไง รู้เพราะว่าไปศึกษาในส่วนของหลักสูตร ปวส มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปให้กับท่านว่ามันคือ สิบเอ็ด ประเภทวิชา ดูข้อมูลในหน้านี้ครับ นี่คือข้อมูลหลักสูตรทุกระดับ ชั้นนะครับ หรือทุกหลักสูตรที่อาชีวศึกษา กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็คือหลักสูตรปวชเนี่ย เป็นของปีหกสองนะครับ ปวสเป็นของปีหกสาม ปริญญาตรีหรือทรบเนี่ยเป็นของปีหกสี่ล่าสุดเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลของปวสนะครับ ในภาพนี้ก็นำเสนอในส่วนของประเภทวิชาไว้ด้วยนะครับ ก็ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทวิชา แล้วก็ในแต่ละประเภทวิชาก็จะมีสาขาย่อย ลงไปอีกนะครับ รวมกันแล้วมีทั้งหมด เก้าสิบสาม สาขาวิชา งั้นคำตอบในคำถามข้อนี้นะครับ เขาถามแค่ว่ามันมีทั้งหมดกี่ประเภทวิชา ก็ต้องตอบว่า สิบเอ็ด ประเภทวิชา ส่วนปวชเนี่ยจะมีแค่ สิบ ประเภทวิชานะครับ ส่วนปริญญาตรีเนี่ย รู้สึกจะไม่ได้แยกเป็นประเภทวิชานะครับ จะมีหลักสูตรย่อยๆ ซึ่งเขาจะเรียกหลักสูตรเป็น เป็นชื่อของเขานะครับต่างหาก รายละเอียดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าวิทยาลัย ที่เปิดสอนอยู่ทั่วประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเน้นในส่วนของหลักสูตรปวช กับหลักสูตรปวส นะครับ จะมีบางวิทยาลัยบางแผนกวิชา บางสาขาวิชาที่เปิดสอนระดับปริญญาตรี แล้วก็ไปสังกัดกับสถาบันการอาชีวศึกษา ในเขตในภูมิภาคของท่านนะครับ เอาเป็นว่าข้อนี้เราเห็นคำตอบแล้วนะครับ ก็ไปดูข้อมูลในโพสต์ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยนี่เป็นตัวสรุปตัวเลข ที่ใช้สำหรับในการ เอาไปสอบนะครับ ก็จะเป็น หลักสูตรปวชนะครับ มีปีที่จัดทำล่าสุดให้เราได้ใช้งานนะครับ นั่นก็หมายความว่าเนี่ย นักเรียนระดับปวสของของท่านนะครับ ที่อยู่ในแต่ละวิทยาลัยเนี่ย ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหลักสูตรปวสทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นหลักสูตรปวสที่เป็นปีหกสามทั้งหมดแล้ว อาจจะมีบางแผนกนะครับ บางสาขาวิชาบางวิไลนี่ที่อาจจะยังใช้หลักสูตรปวส เอ่อ ห้าเจ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าเก็บตกเด็กอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เกือบทุกวิไลเนี่ยมีการปรับมาใช้หลักสูตรปวสหกสามหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นเด็กปวสหนึ่งเป็นหกสาม เด็กปวสสอง นะครับ ก็น่าจะเป็นหกสามเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ลึกลงไปนะครับ อันนี้ก็ไปโพสต์ เอาไว้ให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็เข้าไปเลื่อนดูนะครับ แล้วก็แชร์ไปเก็บไว้อ่านนะครับ ทบทวน ยามว่างก็ได้นะครับ ในเรื่องของตัวเลข เผื่อว่าเขาจะไปออกข้อสอบนะครับ คือตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่า คณะกรรมการสอบเนี่ย คณะกรรมการออกข้อสอบเนี่ยเขาจะออกข้อสอบอะไรมาให้เราทำนะครับ อันไหนที่พอเติมเต็มได้ก็เติมเต็มนะครับ อย่าไปคิดมาก คิดบวกเอาไว้ครับ รู้ดีกว่าไม่รู้แค่นี้จบเราจะมี กำลังใจในการอ่านหนังสือต่อไปนะครับฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบข้ององูสิบเอ็ดประเภทวิชาในระดับปวส นะครับนะครับส่วนกอไก่ในเจ็ดประเภทวิชาเนี่ยไม่ไม่มีนะครับเก้านี่เป็นตัวหลอกเหมือนกันส่วนคอควายสิบเนี่ยสิบ ประเภทวิชาเนี่ยจะเป็นของ อ่าปวชนะครับส่วนจอจานสิบสองประเภทวิชานี่ยังไม่เคยเจอนะครับก็เป็นตัวหลอกที่สร้างขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่า ทุกท่านที่มาตอบคำถามข้อนี้ถึงแม้มันจะมีตัวหลอกห้าตัวหลอกสี่ตัวหลอกสามตัวหลอกหรือมากกว่านี้ ทุกท่านก็ตอบได้นะครับถ้าทุกท่านรู้เนื้อหาตรงนี้นะครับ นั้นประเด็นสำคัญของการจะตอบคำถามของคณะกรรมการหรือ ตอบคำถามตามเพจต่างๆได้เนี่ยท่านต้องมีเนื้อหานะครับอันเนื้อหาจะไปอ่านมาจากไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ จะไปซื้อหนังสือจะไปหาข้อมูลอ่านเองก็ เอาที่ท่านสะดวกนะครับ ดังนั้นอาชีวศึกษาเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาจะออก ข้อสอบเป็นลักษณะของความจำซะส่วนใหญ่ นะครับจำได้ตอบได้นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของคำถามข้อนี้นะครับ อ่านหนังสือเยอะๆนะครับใคร จะว่าเราอ่านแบบพร่ำเพรื่อก็ช่างเขานะครับเราเป็นคนอ่านแล้วเราก็จะมีความรู้ไปสอบนะครับ ข้อสอบที่ออกมา เราอาจจะ ไม่เจอในสิ่งที่เราอ่านไปก็ไม่เป็นไรครับเพราะอย่างน้อยความรู้ที่เรามีมันก็ต้องเอาไปใช้งานจริงนะครับ ดังนั้นถ้าคิดบวกก็จะมีความสุขในการอ่านหนังสือนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับมีข้อเสนอแนะมีคำถามก็พิมพ์ใต้โพสต์หรือ พิมพ์ใต้คลิปใน YouTube ได้เลยนะครับจะมาตอบคำถามทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับฟังกันมาโดยตลอดนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ